ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ คุณหมอพรเทพมีเคล็ดลับมาฝาก บอกว่าขาแข็งแรงคือรากฐานของชีวิต อันนี้จริงหรือเปล่ามาร่วมพูดคุยกับคุณหมอพรเทพนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมออยู่กับมี่แล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่
อันนี้พูดไปไม่เกินใช่ไหมคะคุณหมอ
ไม่เกินเลยนะฮะเพราะว่า ผมเนี่ยในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ผมว่ากล้ามเนื้อขาผมกลับมาสักเกือบ 20%
คือหมายถึงว่าแข็งแรงขึ้น
แข็งแรงขึ้นนะฮะ เพราะว่าคนที่ข้อที่หนึ่งเลยนะประวัติศาสตร์
ค่ะ
การจดบันทึกไว้ บอกว่า ถ้าคนกระดูกขามันหัก
อืม
15% เนี่ย ตายใน1 ปี
โอ้
คนขาหักเนี่ย
เหรอคะ
รักษาไม่ได้เนี่ย
อืม
เมื่อก่อนนี้ขาหักแล้วมันรักษายากไง
ค่ะ
เขาต้องรีบเอาเหล็กดามเลยนะ
อืม
ถ้าคนขาหักแล้วเดินไม่ได้เนี่ย 15% ตายใน1 ปี เพราะเดินได้น้อย
อืม ค่ะ
พอไม่เดินขึ้นมาแคลเซียมมันไม่มาเกาะกระดูกก็ยิ่งไม่ติดใจ
ร่างกาย ไม่เหมือนเดิม
มาคือมนุษย์เนี่ย สร้างมาให้ยืน
อืม
แรงโน้มถ่วงจะทำให้น้ำหนักมันลงมาที่กระดูก
ค่ะ
พอมาที่กระดูกมันก็กระตุ้นให้การสร้างกระดูกให้แข็งแรง แต่ก็ถ้ามันหัก
อืม
ลงไม่ได้มันก็นอนนอนก็ น้ำหนักแรงโน้มถ่วงมันก็ไม่ลงมาที่กระดูกกับกล้ามเนื้อไม่มาที่ขา
อื มค่ะ
มันก็ตายอันนี้ข้อที่หนึ่งเลยนะ ข้อที่สองคือ ขา ของเราเนี่ย ตั้งแต่เอวลงไปทั้งขาเนี่ยเขาเป็นเครือข่ายของการไหลเวียนโลหิตที่ใหญ่ที่สุด ในร่างกายเรา เกินครึ่งหนึ่งของเลือด ในร่างกายเราจะไปผ่านขาวันหนึ่งหลายๆรอบ
อืมค่ะ
ดังนั้นถ้าขาเราไม่แข็งแรง มันกล้ามเนื้อมันบีบเลือดกลับมาไม่ได้ เวลาเราหัวใจเราปั๊มทีเนี่ยมันส่งเลือดไปสมองส่งเลือดไปที่ลำตัวแล้วส่งเลือดไปที่ขา
ที่ขาก่อน
ส่วนเลือดดำมันกลับมาได้ด้วยการบีบรัดของกล้ามเนื้อทีนี้เลือดมันบีบหัวใจบีบมามันก็ไปที่เท้าแล้วไม่มีอะไรดันขึ้นมาเพราะกล้ามเนื้อไม่มีขาไม่แข็งแรง
อืม ค่ะ
มันก็ไปกองอยู่แถวเนี้ย แล้วมันก็เน่าอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่ากลับมาไม่ได้ก็เอาแต่ของเสียกลับมาในเลือดแต่กลับมาไม่ได้ เอาไปฟอกไม่ได้ฟอกที่ปอดไม่ได้ไปทำลายที่ตับที่ไตไม่ได้
อืม ส่งผลยังไงบ้างคะ
โอ้โหก็เลยทำให้เลือดมันไม่ไหลเวียนพอไม่ไหลเวียน
อืม
ปลายเท้าก็ชา
มีอาการ
ระบบการสั่งการของประสาทก็แย่
ไม่ดีเลย
เพราะว่า ร่างกายเรามันมีทุกข้อของร่างกายเรานี่โดยเฉพาะข้อเข่ากับข้อเท้าเนี่ย
ค่ะ
มันมีประสาทอัตโนมัติ
อืม
ว่ามันมีการสัมผัสแล้วบอกว่าตอนนี้นะน้ำหนักมาเยอะนะ
อืม
ตอนนี้การทรงตัวซ้ายขวานะ
ค่ะ
การทำงานประสาทจะสั่งโดย ประสาทอัตโนมัติเนี่ย รับรู้สถานะว่าเอียงซ้ายเอียงขวาเดินหน้าเดินหลัง อันที่สาม เท้าและขาเราเนี่ย มีแรงมหาศาลนะกล้ามเนื้อเนี่ยเขาบอกตอนหนุ่มๆนะของผู้ชายนะยกรถได้คันเลย
แรงขา
ขาเนี่ยยกแล้วก็ ขึ้นได้เลย
อ
เหมือนคนยืกน้ำหนัก200กิโล 300กิโลได้เลยแต่ว่าพออายุ40ปีมันหายไปทีละเปอร์เซ็นต์หนึ่ง 2% มันหายไปฉะนั้น
ม ค่ะ อื ม เป็นเปอร์เซ็นต์เลย อืม
ถึงบอกว่า กล้ามเนื้อที่ขานี่เป็นรากฐานชีวิตข้อที่3นี่ไม่ผิดเพราะว่ามันมีแรงมหาศาล
คุณหมอคำว่าหายไปคือมันหายไปตามอายุเราอยู่แล้ว
มันเหี่ยวลงเหี่ยวลงเหี่ยวลง
อ๋อตามอายุอืม
ตามอายุ แล้วข้อที่4คือ 70% ของการเผาผลาญน้ำตาลในร่างกายเราเนี่ยมันเกิดที่ขา
ค่ะ ที่ขาอีกแล้ว
หมดเลย 70% ไม่ใช่
<laughs>
เพราะว่ามันคือตัว
ขาเราดิ
เผาผลาญหมุนเวียน
เออ
แล้วก็เอาน้ำตาลเข้าเซลล์ไปทำเป็นพลังงาน
ค่ะ
นี่ถ้าเราไม่ขยับเขยื้อนนะเราเหนื่อยเหนื่อยนั่งนั่งนอนนอนเนี่ยมันจะอ้วนไหมเนี่ย
โอ้โฮ เหนื่อยนิ่ง
โอ้โห
<laughs>
70% ของการเผาผลาญในร่างกายนี่เกิดขึ้นที่ขา
ค่ะ
ข้อที่5อันนี้ก็อีกสำคัญ
อะไรคะคุณหมอ
กระดูก
อา
กล้ามเนื้อ ครึ่งหนึ่งอยู่ที่ขา
โอ้โฮโครงสร้างร่างกาย
แล้วเรารู้ไหมว่าไอ้ตัวปรับสมดุลความเป็นกรดด่างในเลือดเนี่ย
ค่ะ
มันใช้แคลเซียม
ว้าว
แล้วลองนึกดูที่ว่าถ้า ขาก็แย่ กระดูกขาก็แย่แคลเซียมก็น้อย
อืม
ร่างกายเราขาดสมดุลหมดเลย การที่กล้ามเนื้อและกระดูกเราเนี่ยอยู่ได้5เซนติขาต้องทำให้มันอยู่ให้ได้
แข็งแรง
ให้แข็งแรงให้กล้ามเนื้อออกมากมีมากขึ้นกระดูกมีแคลเซียมมาเกาะมากขึ้น
ค่ะ
เราก็ต้องทำให้แข็งแรง
อืม
ข้อที่6เสาหลักนะจำไว้เลยนะ รับน้ำหนัก
<chuckles> การรับน้ำหนักตัว
ถ้าเรา 100 กิโลเข่าข้างละ50 กิโลนะ
โอ้โฮ
เรานึกที่เข่านี่ข้อเดียวนะ ข้อสะโพกนี่ยังมี อะไร support เยอะแต่เข่าขานี่เล็กนิดเดียวกล้ามเนื้อนิดเดียวถ้าไม่ดีนะโอ้โห
อา ก๊อบแก๊บ
เรานึกแล้วกันว่าเข่ามันจะเจ็บปวดขนาดไหน
ๆค่ะ
เราต้องทำขาให้เป็นเสาหลักที่แข็งแรงไม่ผุก่อน
อืม
แล้วสุดท้ายคือ มาพูดถึงเรื่องแล้วทำยังไงให้ขาแข็งแรง
นั่นสิคะคุณหมอ
นี่แหละผมมาเยอะแยะเลยนะ
นี่อยู่ข้างหน้านี่
นี่ข้างหน้านี่เลยนะนี่
เริ่มจากอะไรก่อนดีคะ
เนื้อสัตว์เลย
เนื้อสัตว์
เนื้อสัตว์ทุกชนิดปลาไก่
หมู
เนื้อหมูเนื้อวัว
ค่ะ
พวกนี้นี่ต้องกินให้ครบ วันหนึ่งต้องกินโปรตีนเนี่ยอย่างผม70 กิโลก็ต้อง70 กรัม
ค่ะ
เนี่ยเนื้อหมูชิ้นนี้เนี่ย
อืม
ประมาณขีดกว่าเอาว่าขีดนึงละเนี่ยได้20
อืม
กรัม20 กรัม20 กรัมวันนี้ผมต้องกินหมดจานเนี้ยผมถึงจะได้โปร้ตีนเพียงพอ
โอ ถึงจะครบเพียงพอ
มันเยอะไปไม่ไหวเพราะฉะนั้นเวลาเรากินก็คือเราก็ต้องนึกว่าตอนเช้าเรากินหมูไปเท่าไหร่กลางวัน
ค่ะ อา
กินปลาทูไปตัวหนึ่งไม่พอ
อืมไปเสริมอะไร
เราก็ต้อง กินไข่งั้นไข่ลูกหนึ่งก็5 กรัม
5กรัม
ก็ต้องกินเนื้อไป
20 แล้ว
ตอน 20 กรัมแล้วก็ต้องกินไข่10 กรัม
ค่ะ
แล้วก็กินถั่วสักกำมือนึงเนี่ย
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ประมาณ2กำมือเนี่ยอันนี้ประมาณเกือบ40 กรัม้
โอ
นะเพราะฉะนั้นถั่วนี่มีประโยชน์มากเป็นโปรตีนที่ดีด้วย
ไขมัน ค่ะ
แล้วมีไขมันดีด้วยหรือถ้าวันไหนกินน้อยไปหน่อยตอนเย็นไม่พอก็นี่เลยนมถั่วเหลือง
ทุกวันนี้
โปรตีนผมว่ากล่องนึงเนี่ยไม่ 7-8 กรัมถึง10 กรัม
ค่ะ
แล้วในกล้วยอย่างสมมติเรากินกล้วยไป3ลูกนะเราก็ได้โปรตีนไป
นี่
ประมาณสัก5 กรัมแล้วก็เราก็สามารถกินโปรตีนจาก
5 กรัม
ที่มันปนๆอยู่ในผัก
เสริมเข้าไปอีก
มันก็มีโปรตีนอยู่นิดหน่อยข้าวกล้องจะมีเยอะหน่อย
โอ้โฮ หลากหลายมากเลย
ข้าวก็มีนะข้าวหนึ่งจานใหญ่ๆประมาณ5 กรัมโปรตีน
ค่ะ อื ม
ก็ต้องกินให้พอเพื่อที่จะได้สร้างกล้ามเนื้อ
ควบคู่กับการออกกำลังกาย
เพราะฉะนั้นก็ต้องหาทางออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ
เพื่อจะได้ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วก็ต้องกินแคลเซียม
เสริมจากอะไรคะคุณหมอ
แคลเซียมก็จากนมวัวดีที่สุดเยอะที่สุดนะ
นมวัว อา
กินนมวัววันละสักแก้ว2แก้วนี้ได้แคลเซียมเกือบครบเลย
ค่ะ
กินกล้วยน้ำว้าสัก3ลูกเนี่ยได้แคลเซียมเกือบพอเลยนะแต่ถ้ากล้วยปิ้ง
อา
แคลเซียมจะดูดซึมได้เป็น4เท่าลูกเดียวก็พอแล้ว
โดนความร้อน
โดนความร้อนแคลเซียมเปลี่ยนสภาพเป็นดูดซึมได้มากขึ้นเป็น4เท่า
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องไปออกกำลังกายเราต้องกินเนื้อสัตว์โปรตีนพืชโปรตีนสัตว์ให้ครบถ้วน
ค่ะ
จะทำให้ ขาและกระดูกเราแข็งแรง รวมทั้งแคลเซียมก็สำคัญมาก
ค่ะ
นะ
วันนี้คุณหมอพรเทพมาให้เคล็ดลับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างขาให้แข็งแรง
ครับ
ซึ่งที่สำคัญคือเป็นรากฐานของชีวิตจริงๆ คุณหมอพรเทพพูดมาในบางมุมคุณผู้ชมเองนี่เชื่อเลยว่าอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน เพราะว่าเป็นข้อมูลที่ถ่ายทอดจากคุณหมอเองประสบการณ์โดยตรงนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยได้สาระความรู้มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย